ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมครับผม อ่าเลิกงามยามดีอีกแล้วครับผมวันนี้ เก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองครับผม จำนวนเกือบหมื่นลูกนะครับวันนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวตามพรหมอิมไปเก็บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกันนะครับผมเพื่อนๆโอเคครับผม ไปครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้พรหมอิมก็เตรียมลังนะครับขึ้นอีตอกอีแท็กเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ อันนี้คาดว่าลังยังไม่พอครับ นะต้องใช้ลังตัวเองไปก่อนครับพอดีทาง ลงเขา เมื่อคืนฝนตกครับผมลังเปียกยังลังยังมาไม่ถึงนะครับ นะครับผมเราต้องใช้ลังของ พ่อน้ำอิมเองไปก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคครับ นะฮะเตรียมความพร้อมครับผมเตรียมความพร้อม นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงสวนมะม่วงแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูครับ มะม่วงที่จะเก็บวันนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ว่าผิวเขาจะเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆ แต่พอน้องมีมจะเปิดให้ดูนะฮะ ว้าว เป็นไงครับเพื่อนๆ ขาวใสไหมฮะ ขาวใสนะฮะ สวยเลยครับเพื่อนๆนี่ฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับนี่ครับเพื่อนๆโอ้โหนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะต้นต่ำๆนะครับผมสามารถ นะฮะเด็ดได้เลยนะครับเพื่อนๆเราจะเด็ดนะฮะ รุ่นที่ไม่มีเครื่องหมายนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้คือรุ่นแรกนะครับผม อันนี้ แก่จัดแล้วครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปใส่ตะกร้ากัน นะครับ โอเคครับ สวยงามครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะมะม่วงสาวปีแรกนะครับผม ติดตามต้นแบบนี้เลยนะครับต้นไม่สูงนะครับเพื่อนๆนี่ต้นไม่สูงนะครับ นี่ฮะ สวยๆครับเพื่อนๆนี่เป็นถุงที่เรามารีไซเคิลนะครับ เรากลับมาใช้ใหม่นะครับ reuse นะครับ นี่ครับ สวยๆครับเพื่อนๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ เก็บมะม่วงนะครับเพื่อนๆนะเพื่อจะไป แกะเปลือกออกนะครับที่บ้านนะครับเพื่อนๆโอเคครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ ไปครับ นี่ครับเพื่อนๆมะม่วงที่เราแกะมาแล้วนะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับเพื่อนๆนี่ฮะสวยๆครับ ลองลอง